นี่นะคะ เจอแล้ว ได้กินแล้วนะคะ ไม่เปรี้ยวแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สุกเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ว่าอันนี้สุกแล้วก็จะหวานนะคะ
อร่อย เดี๋ยวมัน
นี่ทุกคน โอ้คิดว่าไม่ได้แล้วอ่ะ ได้นะจ๊ะ
อย่าจังอ่ะด้วย
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนไปทำอาหารกินกันที่กระท่อมนะคะ ก็ใส่ใบชาแล้วนะคะ นี่ก็หั่นซอยๆใส่แบบ ตอนนี้เจอแล้วนะคะทุกคน ว้าย กว่าจะหาได้นะคะ ต้องขึ้นดอยมาตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็คือต้นมันนะคะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้คือต้นมันนะคะ ต้นมันเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆต้นขิงต้นขาอะไรก็ไม่รู้นะคะ ประมาณนี้เลย เจอแล้วนะคะ
อืม
อ่าอุ้ย
เออเดินมาดู
นี่เอะไรละละ
ดู
นี่ทุกคน อันนี้ลูกของมันนะคะ จะอยู่แบบนี้
มีผู้พุ่งหัว
นี่นะคะ อันนี้ลูกของมันนะคะ
เออเดิน
จะอยู่แบบนี้ค่ะ แล้วชุก็
เออก็ยันอืมดู
มิวเจอข้างล่างอีก เดี๋ยวมิวจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่ โอ้ มีเยอะเลย เมื่อกี้ไม่เจอนะคะ ตอนนี้เจอแล้ว เนี่ย
ก็ยังอ่ะ
โอ้เจอแล้ว อันนี้ต้องมีตั้งสองอันเนี่ยทุกคนดู นี่นะคะ เจอแล้ว
ไม่ยังอ่ะ
ได้กินแล้วนะคะ
ไม่ใช่เลยนะ
แล้วงอดูเลยมาแล้ว เดี๋ยวเอามีดตัดให้
อยู่ตรงกับใช่เลยเจ๊
เดี๋ยวเจอแล้ว
อืมดูสิมาฉีดจ้ะ
โอ้ คุณแม่ไม่ไหวแล้วนะคะ จะกินละ จะชิมนะคะ นี่คุณแม่ชิมดู
เจอแล้วก็กินหน่อยบ้าที่พูดยังไง
โอ้ ไหนดูข้างในก่อน นี่นะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมีโฟกัสก่อนให้เดตัวยุทธเดนี่ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ อ่า แม่ลองกินดู หวานไหม
โอ้หวาน
หวานมาก ไม่เปรี้ยวเนาะ
หวานนะไม่เปรี้ยว
เมื่อกี้หนูหนูก็ชิมไปลูกนึงละ
อันนี้สุกแล้ว
อันนี้สุกแล้วนะคะ
สุกแล้ว
ก็เลยไม่เปรี้ยวแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สุกเนี่ยจะออกเปรี้ยวๆหน่อย แต่ว่าอันนี้สุกแล้วก็จะหวานนะคะ
อร่อย เดี๋ยวมาจ้ะ
นี่ตัดเลย ได้แล้วนะคะ ก็จะเป็นพวงๆแบบนี้นะทุกคน
อืม
นี่
เนื้อเนื้อก็ต้องแต่ว่า
นี่ก็จะเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ
ปันนู้น
ดู น่ากินไหม ดูข้างนอกเหมือนไม่น่ากินนะทุกคน แต่ว่าข้างในอร่อย
พี่โอม
หวาน
แล้วก็ที่พูดยังไงเดี๋ยวเจ๊
เจอ หนูเจอข้างล่างอีกนะแม่
อืมถ้าเรา
นี่ได้เยอะอยู่ ได้หนึ่งพวง สองพวง สามพวง สี่พวง
แล้วก็นี่
เจออีกหนึ่งพวง
นี่
โอ้ เจออีกสองสามพวง โอ้ เจอ <laughs> เจออีกสองสามพวงอยู่นะทุกคน
ไปแล้ว 哎，我是在摸那个。
我们我东了后面后面这点个地方个，มาเขาล่างอ่ะเดี๋ยวเราตรงอะไร
嗯。哎。
นี่ ว้าว
我
หลายพวงแล้วนะคะเดี๋ยวไปแบ่งให้ญาติญาติกินด้วย งั้นเหรอโอ้ยมั่วไทย นี่แม่มาตัวผูนะคะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งแม่มาตัวปูนะคะทุกคนเคยเห็นไหม เคยกินไหมคะ นี่อร่อยนะ คืออันนี้ก็เป็นปีละครั้งเหมือนกันกว่าจะได้กินก็ เออ ต้องรอปีหนึ่งเลยอ่ะช่วงเนี้ยช่วง กันยา
七七吧，
ตุลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
哎呀，七七要嘛，
ก็ช่วงนี้แหละตุลาอย่างเงี้ยก็คือเต็มที่ละสุกเต็มที่ละค่ะ
哎，我不会。
อยู่ตามแบบอันนี้คือถิ่นของเขาเลยนะคะ
就是
เพราะว่าต้นมันจะอยู่ต้นประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือต้นของมันเลยนะคะ
哎呀妈的！
คล้ายๆต้นขิงอะเนาะทุกคน ไม่ใช่ว่าจะมีลูกจะมีผลแบบนี้ตลอดนะคะไม่นะคะคือมันแล้วแต่บางที่แล้วแต่บางจุดที่อุดมสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นี่น่าจะสมบูรณ์เพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆดูสิ หนูก็เจอแม่ บาลาโอ ลาโอก็ต้องหอมยาพุ่มเมยตัวขอ นี่แม่เจออีกแล้ว บางบางอันก็เน่านะคะทุกคนแล้วก็หนูกระลอกกินอ่ะ บางอันก็กระลอกกิน โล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  นี่ หาของป่าก็ต้องหาแบบนี้นะคะ หาหาของป่าของแท้เลยนะทุกคนเดี๋ยวมิวจะไปส่องที่มิวเห็นให้ดู
แล้วก็ติดพูดยัง ยตีก็เดือดแล้วยังมืออะไร
นี่
ไม่มวยบัวลูกไป
มิวบัวเลย
อ๋อ
มิวบัวที่เดียว จีมาอุ้มมาเบอ
อุเมอุเม
อุ้ยอุ้มยาเด
อุเมเลยอยากดูงามาเออ
โอ้ยโอ้ยมีอยู่นะเนี่ยดูเหมือนโผล่มานิดเดียวเองอะทุกคนดูเอาออกมานี่ใหญ่อยู่เนอะ
เออ จีจีเตดวัน
เออ เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปดูที่
จีเตดลัง
มิวเห็นข้างล่างจอ เอาลง
อันอาชายงอ่ะ เขาเดือดเด้งอ่ะสิ
หาของป่าก็ต้องหาแบบนี้จริงๆนะนี่
我学那那没俺头头了，
ไม่หาแบบนี้ไม่ได้กินนะคะ บอกเลย ใครก็ถึงเมื่อนั้นก็หรอเฮ้ย
这个讲俺了个个，
ฮะ
这个没嘛哦。
ก็มันได้ด้วยเพมากสิ ขึ้นมาหน้าของบูเนี่ย
呃，不要他掉奖，他说那七十八那就那个微信，
อ่ะ
那都我说没来。
อืมช่วง นี่ทุกคน เป็นพวงเลยนะคะสามพวง ตรงนี้หนึ่งแต่ก็สองละตรงนี้หนึ่งอันนี้มิวตัดไปแล้วอันที่สอง เดี๋ยว มันต้องเอาออกมาแล้วก็ตัดแบบนี้นะคะดู เดี๋ยวต้องไปล้างก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้มันมีขี้ดินอยู่ นี่ โอ้แป๊บเดียวได้เยอะดู เออ เทียแต่
我们这样啊，其他个都。
อืม ถ้าเราเจอพื้นที่ที่แบบว่า เออมันมีผลไม้อันนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เลย แต่ว่าเมื่อกี้ไม่มีเลย เมื่อกี้นี่มีอยู่แต่ว่ากระรอกมันกินนะคะ ก็เลย
呃，把钱个钱，
เนี่ยฮะยูบัว
不对劲嘛会得，
เออสุดๆดูดินะ
唔怕钱没了。
อืม
哎呀，讲啊就要讲啊这个。
ได้กินแล้ว แต่แรกคิดว่าจะไม่ได้กินแล้วนะทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ไปหาแล้วรู้สึกถอดใจละ บอกว่าเออหมดแน่ๆเลยอะไรเงี้ย ดู เจอแล้วนะคะได้กินแล้วแม่
讲啊讲啊，这题嘛要问俺女女疼疼了嘛。
คุณพ่อคุณก็ยาโมผมยาโมมีในถอดของไรนะ
我个那俺忙俺弄家没有破破巴拉达嘞，
ก็เดี๋ยวมันช่วงอะไรอีก
嘛，
ดู ตรงนี้ก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะคะ ทุกคน
都了包呢，了包。
อันนี้ปลูกชาไว้นะคะ เป็นต้นชา อันนี้เป็นชาอาสัม ชาต้นใหญ่นะคะ แล้วแต่ว่าบางคนก็เก็บไม่ถึงก็ตัดเอานะคะ แต่ว่าคือจริงๆอ่ะ ชาต้นใหญ่จะอร่อยกว่านะ จะหอมแล้วก็อร่อยกว่าค่ะ
我得两个是，都话我。
ดีใจนะคะ ได้แล้ว ได้แล้วแม่หิวข้าวหรือยัง <laughs> เดี๋ยวจะไปทำกับข้าวกินด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บชาไปด้วย เดี๋ยวจะยำปลากระป๋องใส่ชานะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะคะ
可能也来不
โทษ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 คิดว่าไม่ได้แล้วอ่ะ ได้นะจ๊ะ
也讲啊，都。
ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปล้างก่อนแล้วค่อยกินนะคะ เดี๋ยวไปแบ่งให้ญาติญาตินาๆด้วยค่ะทุกคนตอนนี้ก็
我个也
หาได้เยอะแล้วนะคะ ดู เยอะมากเลยนะแม่เนี่ย แล้วก็ใหญ่ด้วย
有没有？
นี่ หาได้แล้วนะคะ ได้ได้ไปกินแล้วนะคะ ได้กินสมใจนะคะ ปีละครั้งนะทุกคน อันนี้ก็ไม่ได้มีตลอดเลยนะคะ ปีละครั้งเลยนะคะ โอ้โห ดีใจมากๆ คือตั้งแต่มิวเด็กๆแล้วว่าไม่ค่อยได้กินแล้วเพิ่งมาหาตอนนี้เลยนะคะ โอ้โห ดีใจมากๆ อันนี้กว่าจะได้กินนี่ ถือว่าหายากอยู่นะคะ ไม่ใช่ว่ามีไปไปเจอต้นมาแล้วจะได้กินตลอด ไม่ใช่นะคะ ถือว่าวันนี้เราโชคดีเนาะแม่เนาะ
โชคดี
ที่มาแล้วมาเจอเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปแล้วไม่เจอ ตอนนี้คุณแม่ก็หิวข้าวแล้วนะคะ มิวสิกก็หิวข้าวแล้ว ก็เดี๋ยวกลับไปที่กระท่อม แล้วก็ทำอาหารกินกันที่นั่นนะคะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวมิวจะพาทุกคนไปแล้วเฮ้ยเธอจะเธอเธอจะเสียวเธอ
阿爷啊，
ฮะ
老爷要问了当，
เธอ
嗯，啊当了。
ลงลงได้ระวังนะใช่ไหมหมาเหรอโอ๊ยเนี่ยพาคุณแม่มาลุยอีกแล้วนะคะ คุณแม่ก็ใส่ลุยไม่ธรรมดา มา โอ้ชาชาอ่อนเยอะมากเลยแม่ วันนี้ท้องฟ้าสดใสมากเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนฝนปล่อยๆอยู่นะคะ ดีใจไหมแม่ วันนี้ได้
ดีใจ
ได้ผลไม้เยอะเลย
ได้ ได้ผลไม้ดีใจค่ะ
<laughs> ได้เยอะด้วยนะเนี่ยเออผมยังผมยังอยู่อย่างไรเหรอผมยังมาอยู่ยาหรอได้ดูคนนี้เหรอ
อาม่าก็เอาบ่ามือไหนก็นั่งอยู่ละหอยสิ
อืม
แม่กูเบี้ย ก็จะก็พูดจัง
ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนไปทำอาหารกินกันที่กระท่อมนะคะ ดีใจวันนี้ ได้มาสัมผัสธรรมชาติลุยป่า หาของป่ากินอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ โอ้ต้นไม้ต้นนี้สูงแล้วก็ ใหญ่สวยมากเลยแม่ดูสิ ว้าว
อันนั้นมันเดี๋ยวเดี๋ยวกันเราดูแลทั่ว
ไปค่ะทุกคน ไปกินข้าวกันเถอะ หิวข้าวแล้ว
ไม่บอลมาเองนะกู
ฮะ
บอล
ถึงกระท่อมแล้วนะคะ หอบนิดนึง เดี๋ยวมิวกับคุณแม่แล้วก็คุณน้าจะทำอาหารกินกันที่นี่นะคะ ดู เพซี่ เหนื่อยไหมคะ ขอบคุณนะที่มาเฝ้าให้ตลอดเลย เจ้าเจ้าสามตัวเนี่ย เดี๋ยวซื้อขนมไป เดี๋ยวซื้อขนมให้กินนะ
这样老嘛都忙嘛。
ก่อไฟเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอ้โห กว่าจะก่อไฟได้นะ <laughs> กว่าจะติดนะทุกคน โอ้ลำบาก ลำบากลำบน <laughs> แต่ท้าทายดีนะคะ <laughs> เพราะว่า เอ่อ จะมาก่อไฟที่เนี่ย ที่ในป่าหรือว่าในกระท่อมที่ไม่ใช่บ้านนะคะ คือที่บ้านนะเราจะมีแบบว่าที่จุดที่จุดไฟเนาะ แต่ว่าที่ป่านี้ไม่มีนะคะ ก็เลยต้องหาอะไรมาจุด ตอนนี้ติดแล้วนะคะ วันนี้เมย์จะต้มมาม่าอีกแล้วนะคะ เพราะว่าต้มมาม่ากินในป่านี้อร่อยมากเลยนะทุกคน แล้วก็มีเมนูต้มมาม่า แล้วก็มี อ่ายำปลากระป๋องใส่ใบชานะคะ นี่ เดี๋ยวมิวจะเริ่มต้มมาม่าแล้วนะคะ
有点多了，来到了。
ใส่น้ำรอเดือดก่อนนะคะ นี่ก็เตรียมเครื่องยำปลากระป๋องใส่ใบชาแล้วนะคะทุกคน มีใส่อะไรบ้าง ใส่หอมแดง ใส่กระเทียม ใส่พริกสดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีใส่เกลือ ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่พริกป่น แค่นั้นนะคะ แล้วก็ใส่ใบชา อร่อยทุกคน คือ จะกินข้าวแบบ เอาจริงนะ พวกปลากระป๋องมาม่าอะไรพวกนี้กินที่บ้านนี่มันไม่ได้อรรถรสไม่ได้ ไม่ได้ฟิน feel รสชาติแบบอร่อยอร่อยเหมือนอยู่ในป่านะเอาจริงอะ <laughs> เนาะแม่เนาะ วันนั้นต้มมาม่ากินอร่อยมากเลยอะไม่ถึงต้มไวๆอะค่ะไวๆกึ่งสำเร็จรูปอะ อร่อยมากอือหือมีหนึ่งตัวแอบหลับอยู่นะคะเนี่ย ใครเอ่ยแอบหลับอยู่นี่ฮะ ดุกดิกไม่หลับนะคะ หูตั้งเลยดุกดิกอะ ไปซี่แอบหลับนะคะ <laughs> ดูดิก
Mudie ngenge jong apa?
ดูดิกก็เริ่มง่วงแล้ว <laughs> ดุกดิก แต่ก็รักมันสามสามตัวนะ เปซี่กุ๊กกี้ดุกดิกรักมาก เพราะว่าไปไหนไปด้วย เหมือนเป็นบอดี้การ์ดจริงๆนะ เหมือนเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวจริงๆเลย เวลามิวกับคุณแม่คุณพ่อไปไหนก็จะไปด้วย คอยปกป้อง คือหมาเนี่ยซื่อสัตย์กับเรามากๆเลย เพราะว่าเราเอากับข้าวให้มันกินเนาะ มันก็รู้ว่าใครใจดีกับมันไม่ใจดีกับมันอ่ะ มันซื่อสัตย์มากๆเลยทุกคน คือถ้าเกิดใครมีน้องหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไว้ เลี้ยงอะไรไว้ก็ตาม เราต้องรักษาและดูแลมันดีๆเลยนะ เพราะว่ามันก็น่าสงสารอะ แบบน่ารักอะ คือ มันดูแลเรา เราก็ต้องดูแลมันด้วยนะ ดูดิ ดูดิ รักนะคะ <laughs> ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังแกะปลากระป๋องแล้วนะคะ อันนี้เป็นปลากระป๋องตราสามแม่ครัว ปกติบ้านมิวสิกก็จะกินปลากระป๋องตามตราสามแม่ครัวนะคะ เพราะว่าอ่าอันนี้คือรสชาติน่าจะ โอเคนะคะ ที่บ้านมิวสิกกินนะคะทุกคน รสอื่นก็อร่อย แต่ว่าที่บ้านชอบกิน อันนี้มากกว่า ก็ใส่ใบชาแล้วนะคะ นี่ก็หั่นซอยๆใส่แบบนี้ได้เลยนะคะทุกคน ต้นชาก็อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ใกล้ๆกระท่อมนี้นะคะ นี่เพิ่งเก็บมาสดๆเลย อันนี้จะใบแก่หน่อยๆนะคะ แล้วก็ใส่ ใส่เครื่องที่เตรียมไว้เลยนะคะ หอมแดง จริงๆไม่ไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะคะ แต่จะคือบ้านมิวสิกเนี่ยพริกป่นเนี่ย จะเอาไปคั่วก่อน พูดแล้วน้ำลายไหล จะ จะเอาไปคั่วก่อนแล้วค่อยมาตำนะคะ มิวไม่แน่ใจว่าข้างล่างเขาทำพริกป่นยังไงนะคะ
Eh,
บ้านมิวสิกเนี่ยจะเอาไปคั่วก่อน คั่วให้หอมแล้วก็ ไปตำให้ละเอียดนะคะ นี่
Ti
ก็เป็นพริกแบบ ดำๆหน่อย นะคะ ใส่เพื่อให้แบบมีความเผ็ดหน่อยนึงแล้วก็หอม เปิดออกมานี่หอมเลยอะเพราะว่าเราคั่วเนาะ แล้วก็ใส่ผักชีด้วยนะคะ อืม คือ มันอร่อยอ่ะทุกคนคือมิวก็บอกไม่ถูกอะนะคือถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นมาบนดอยขึ้นมาบ้านมิวสิกเนี่ยมิวก็อยากทำ แบบ แบบนี้ให้กินอ่ะคือ อร่อยอะค่ะ เหมือนสีสีดูแบบว่าธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ว่าอร่อยนะทุกคน แล้วกินกับข้าวอุ่นๆโอ้โห อร่อยมาก นี่ เสร็จแล้วหนึ่งเมนูง่ายมากทุกคนแค่นี้ นี่เจ้าดุกดิกมาอีกละ นี่ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ อร่อยไหมแม่ นี่น้ำเดือดแล้วดุกดิกเดี๋ยวพี่ต้มมาม่าก่อนนะ
ดูดิ
แป๊บนึง แป๊บนึงค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวมิวใส่มาม่าแล้วนะ กินง่ายอยู่ง่าย อร่อยด้วย ทำเองกินเองอร่อยด้วย หิวแล้วเหรอ <laughs> หิวแล้วเหรอ หิวแล้วเหรอคะ เออ
ดูดิ
ดูดิไปไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไม่จะเรียกตัวหลังอะไร ไป
เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน
ดูดิ
ไปไม่ไป ไปไม่ไป ปกตินี่มิวก็จะชอบแบบรสแซ่บๆเพราะว่ามิวชอบกินเปรี้ยวเนาะ แต่เพิ่งมาถูกใจ ไวๆบะหมี่ไวๆเนี่ยอร่อยอ่ะ จากที่กินแต่ตอนเด็กๆอะแม่แต่ตอนนี้คือกินแล้วอร่อยมากเลยอะไม่เคยกินอร่อยเท่าวันที่เราไปกินที่สวนอะ อร่อยมาก แม่มาดูใกล้ๆสิดู น่ากินมากเลยอะมาต้มมาม่าที่สวนนะคะดู
ไม่อยากรู้หรอพลังไง
เออ
อยากได้คือ
โอ้โหแม่บอกน่าจะเอาไข่มาอีกด้วยโอ้โหแม่ <laughs> ให้ครบรสเลยเหรอ ดูดูหม้อนะทุกคน <laughs> เท่มาก <laughs> อยู่บนดอยหาอะไรมา ยังไงอ่ะมา ดี ไอ วาย มาอันนี้ก็คือเป็นอะไรนะ อ่า กาต้มน้ำนะเนี่ยทุกคนเป็นกาต้มต้มน้ำนะเห็นไหม ก็เอามาทำเป็นหม้อ
ลองรับเยอะ
<laughs> 你说什么时候老公啊？
那个那个了。
จริงๆเมื่อกี้มากับน้าอีกหนึ่งคนนะทุกคนแต่ว่าน้าชอบจับปลาบอกว่ามีสิไปหาผลไม้ก่อนเลยนะเดี๋ยวน้าจับปลาก่อนแล้วก็ยังมาไม่ถึงเลยนะทุกคนหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย สงสัยชอบจับปลาจริงๆ อาชีทอนจีเหมียว อุ้ยเจ้าหอยแม่
进来。
หอย ดู อุ้ย ขอโทษนะหอยพี่ไม่เห็นน่ะเดี๋ยวจับหอยไปให้ไปอยู่
真的白了的那也没了。
เดี๋ยวจับหอยให้ไปอยู่ตรงนู้นก่อนอ้าวไปเลย ไม่เห็นนะขอโทษนะดีที่ไม่โดนไม่โดนเผานี่หอยเฮ้ยหอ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 ย ทุกคน สุกแล้ว นี่ กินง่ายอยู่ง่าย อันนี้มันมันเป็นสีแบบนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนมันเป็นหม้อต้มชานะคะมันเป็นกาต้มน้ำแต่ว่าเอามาทำเป็นหม้อนะคะ อย่าตกใจนะทุกคน นี่ สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ ว้าว วางเลย กินทั้งหม้อเลย <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอาถ้วยมา
เขาหล่อเดินเลยไงเลย
พร้อมกินพร้อมกิน วันนี้มิวใส่ รองเท้าคู่นี้ก็เลยถอดลำบากหน่อยนะคะ วิแมง เดี๋ยวมีให้ดูใกล้ๆ นี่ น่ากินไหมทุกคน ดู แทนแทนกับข้าวเสร็จหมดแล้วนะคะทุกคน ง่ายๆอร่อยนะคะ ง่ายๆมากกับข้าวบ้านๆมากอันนี้คือต้มมาม่านะคะ <laughs> ต้มมาม่าในการต้มน้ำด้วย แล้วก็ยำปลากระป๋องใส่ใบชา ยำปลากระป๋องใส่ใบชานะทุกคนเดี๋ยวมิวขอลอง ลองชิมดูก่อนนะ อืมหอมชา แล้วก็มี ต้มเห็ดนะคะ ต้มเห็ดหูหนู นะคะแล้วก็มี ข้าว ข้าวห่อกะทิของคุณแม่ นี่ข้าวห่อกะทิของคุณแม่นะคะ ไม่ได้หวานมากอร่อยอันนี้เป็นข้าวห่อกะทิของคุณแม่นะคะใส่ถั่วด้วยเดี๋ยวไม่ขอชิมดูหน่อยนะแม่นะ เดี๋ยวหนูขอลองชิมดูก่อน มีถั่วด้วย อืม ถ้าใส่อ่า ใส่งาก็จะอร่อยนะแม่นะ
那不能等我也上。
อร่อย อืมกับข้าวบ้านๆแต่ว่าอร่อยมากเลยนะทุกคนมิวกับคุณแม่ก็กินข้าวไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็มาหาปลา แต่ว่า น้ำแรงอ่ะ หาไม่ค่อยได้นะคะแต่น้าชอบมากน้าบอกว่าน้าขอหาปลาก่อนนะคะ หนูกับมิวสิกน้าบอกว่าน้าขอหาปลาก่อนบอกว่าให้แม่กับมิวสิกเนี่ยไปหาผลไม้แล้ววันนี้นะคะมิวกับคุณแม่ก็ประทับใจมากๆแล้วก็ไม่เสียใจไม่ร้องไห้ด้วยเพราะว่า ไปแล้วก็ได้ผลไม้จริงๆด้วยนะคะทุกคน ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่ปีละครั้งไม่ได้มีตลอด จากที่มิวได้ หากินตอนเด็กๆอะทุกคน ตั้งแต่โตมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้หากินแบบนี้ละ คือรู้สึกดีใจมากๆ วันนี้ได้กลับมาลุยบนดอยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาทำอาหารกินกันทำแบบท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้อีกครั้งหนึ่งดีใจไหมคะแม่ หนูรู้สึกหนูดีใจมากๆเลยนะคะ
ดีใจ
ที่แบบได้มากินข้าวแบบในป่าอย่างเงี้ยในกระท่อมเล็กๆ มันเป็น feel ที่แบบ เฮ้ยน่าจดจำอ่ะ มันเป็น feel แบบ โอ้ยมัน มันต้องลองมาสัมผัสเองอะทุกคนมิวอะมิวมีความสุขมากๆเลยนะคะ ที่มิวได้มาอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้ มิวรู้สึกว่าไม่ได้หรูหรา คือเหมือนนั้นอะแต่ว่าเราใช้ชีวิตแบบมีความสุขทุกๆวันนะคะ ก็เดี๋ยวมิวกับคุณแม่ก็กินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าเริ่มหิวแล้วเที่ยงแล้วนะคะ อะไรอุ้ยนี่มันจะน่า
ไม่เออเออเออ
<laughs> ใจเย็นๆค่ะแม่ ไม่ต้องรีบ
อย่าจู้นะ
เอาอืมอร่อยแซ่บมากเลยอ่ะ อันที่ติดไฟ
เอาอย่างนี้
อืมโอ้โห
好的。
สามถ้วยแล้วนะแม่
那就这都等了，那都等。
<laughs> บอกว่าใส่นิดเดียวด้วยนะโอ้มาเถียงลูกอีกเออ <laughs> กินเยอะก็ไม่ดีกินพอดีพอดีค่ะแม่ มิวสิกอิ่มแล้ว อิ่มมากเลย
这边有那么的。
ดูกับข้าวทุกคน มาม่าก็ยังเหลืออยู่นะคะ แม่บอกว่ามาม่าเปรี้ยวไปหน่อย แม่ไม่ชอบกินแม่ไม่ชอบกินเปรี้ยว เดี๋ยวมิวจะยำ เดี๋ยวมิวจะยำเอ่อส้มโอด้วยทุกคน
ยกขึ้นนะโอ้ยน้อง